โลกิยชนหรือคนธรรมดาในทางโลก ล้วนมีกามคุณห้าที่ประกอบไปด้วยรูป รส กลิ่น เสียง และสิ่งสัมผัสอันยั่วยวน เป็นบ่วงคล้องใจให้หมกมุ่นอยู่ในโลก และยังมีแรงกระตุ้นอยู่ภายใน นั่นคือกิเลส ความกำหนัด ใคร่ได้ใคร่มี ซุ่มอยู่ในจิตใจ การได้รู้เรื่องเหล่านี้ไว้บ้าง ก็เป็นคุณประโยชน์แก่ชีวิต เพราะจะได้รู้สึกตัวว่าบัดนี้ เราถูกกิเลสเผาเข้าให้แล้วหรือยัง ความสุขที่โลกหยิบยื่นให้นั้น นอกจากมันจะเล็กน้อยแล้ว ยังเจือปนไปด้วยความทุกข์ มีทุกข์แอบแฝงเข้ามาอยู่ตลอด ก็คือรูป รส กลิ่น เสียง สิ่งสัมผัสอันยั่วยวนใจนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเมื่อสมัยเป็นพระราชกุมาร แม้เป็นผู้หาได้ง่ายและบริบูรณ์อยู่ด้วยสิ่งอันน่าปรารถนาแทบทุกอย่าง แต่ก็ไม่ทรงยึดติดอยู่ในกาม หรือสิ่งยั่วยุใดๆ แต่กลับเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยอันประณีตซึ่งหาได้ยากยิ่ง เพราะทรงเห็นโทษของกามว่ามันไม่เที่ยง ทรมาน และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่ได้เป็นไปเพื่อปัญญาและความรู้แจ้งเห็นจริงใดๆในชีวิต พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย แม้จะเกี่ยวข้องอยู่ในกามคุณห้า ก็ไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจของกรรม อยู่กับบุญก็ไม่ติดบุญ ไม่ติดอยู่ในความดีที่ตนเองได้กระทำ เพราะเป็นผู้ปล่อยวางแล้วอย่างแท้จริง แม้กระทั่งพระสารีบุตรเอง หากพิจารณาตามประวัติของท่าน ท่านนั้นมีโอกาสที่จะเสวยความสุขทางโลกเป็นอย่างมากแต่ท่านกลับสละทิ้งอย่างไม่ใยดีเพื่อไปมีชีวิตอยู่อย่างง่ายๆ ไม่ต้องมีความวุ่นวายหรือกังวล พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์โลกผูกพันอยู่ในความหลง อยู่ในความมืด มีน้อยคนที่จะเห็นแจ้งตามจริง ตกอยู่ในความมืดเพราะไม่มีปัญญาจักษุ มองไม่เห็นสัจจะแห่งโลก มีแต่ตาเนื้อไว้สำหรับเห็นรูปร่างต่างๆอันยั่วยวนหลงไหล แล้วก็ดิ่งลงไปในนรก คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย บางชาติตกนรก บางชาติไปสวรรค์ บางชาติเกิดเป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉาน สุดแล้วแต่กรรม การออกจากโลก เป็นโลกุตตรชนนั้น เป็นอุดมคติของนักปราชญ์ เพราะได้มองเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรควรยึดมั่นถือมั่น ก่อให้เกิดแต่ความทุกข์เสียทุกครั้งไป การออกจากกาม เป็นมรรคหนึ่งที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากบ่วงของกาม แม้มีน้อยคนที่จะพ้นได้ แต่ผู้พ้นก็ย่อมมี ผู้ใดพ้นได้นั้น ผู้นั้นย่อมประจักษ์ด้วยตนเองว่าอยู่เหนือกรรม นั่นเป็นความปลอดโปร่ง ผาสุก ร่มเย็น สะอาด สว่าง และสงบ ชีวิตบางคนพรั่งพร้อมเต็มไปด้วยสิ่งแวดล้อมอันยั่วยวน ชวนให้ลุ่มหลงมัวเมา แต่กลับยอมสละทิ้งไปอย่างไม่ไยดี ช่างน่าเคารพเป็นอย่างยิ่ง เป็นตัวอย่างให้มองเห็นอย่างชัดเจน ซึ่งพระพุทธพจน์ที่ว่า บุคคลรู้แล้ว เห็นแล้วว่าความทุกข์มีมาเพราะกาม ทำไมจึงน้อมใจไปในทางนั้นอีกเล่า เมื่อเขารู้จักอุปธิกิเลส ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ข้องอยู่ในโลกแล้ว ก็พึงศึกษาปฏิบัติ เพื่อนำอุปธินั้นออกเสีย มุนีหมายถึงผู้รู้ ผู้ไม่หลงงมงาย เป็นผู้สงบทั้งกาย วาจา ใจ และมีสัมมาทิฏฐิเห็นชอบตามกรอบของอริยสัจ ความเป็นมุนีนี้เป็นได้ทั้งชาววัดและชาวบ้าน ลักษณะของมุนีที่ดีมีด้วยกันหกประการคือ หนึ่ง ไม่มีความมุ่งร้ายเกลียดชังต่อใคร ไม่ทำตนให้เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น มีความอดทนและให้อภัย มีแต่ความเป็นกัลยาณมิตร เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย และร่วมวัฏสงสารด้วยกันทั้งนั้น ผู้มีปัญญาที่เห็นความจริงดังนี้ จึงมีเมตตาต่อสัตว์โลก ไม่มีความโกรธหรือเห็นใครเป็นศัตรู สอง ไม่มีความหวาดหวั่นใจ เช่น หวาดหวั่นว่าตนจะไม่มีเพื่อนฝูง ไม่ได้รับคำสรรเสริญเยินยอ ไม่ได้รับความสะดวกสบาย หรือไม่ได้รับการยอมรับเป็นต้น เป็นผู้ตั้งมั่นในกุศลธรรม โดยไม่หวั่นไหวและวางใจให้เป็นกลาง สาม ไม่โอ้อวดว่าเราเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล สมบูรณ์ด้วยทรัพย์ เป็นผู้ร่ำรวยการศึกษาดี มีหน้ามีตาในสังคม เพราะผู้ที่มีคุณสมบัติดีต่างๆแล้ว ไม่ควรสำคัญตนว่าเหนือกว่าผู้อื่น ดีกว่าผู้อื่น แต่จะรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ทางกาย วาจา และใจ สี่ ไม่รำคาญ ไม่มีความเดือดร้อนใดในใจกับสิ่งที่ได้ทำแล้วและยังไม่ได้ทำ เช่น นึกร้อนใจว่าเราได้ทำผิดกับพ่อแม่ และไม่ได้ดูแลท่านให้ดีเมื่อยามท่านยังมีชีวิต เดือดเนื้อร้อนใจว่ายังไม่ได้ให้ทาน ไม่ได้รักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ผู้ปฏิบัติจะไม่เดือดร้อนใจ เพราะไม่ได้ทำเรื่องทุจริตเสียหายอะไร และได้ทำในสิ่งต่างๆอย่างถูกต้องบริบูรณ์แล้ว รวมถึงไม่มีความกังวล เพราะได้รักษาศีลไว้ดีแล้ว ห้า พูดด้วยปัญญาหมายถึง มีสัมมาทิฏฐิ กล่าวสิ่งใดก็กล่าวด้วยความรู้จริง เว้นจากการว่าร้ายผู้อื่น มีความเข้าใจสิ่งต่างๆตามสภาพความเป็นจริง เข้าใจทุกข์ เข้าใจเหตุของการเกิดทุกข์ เข้าใจความดับทุกข์ เป็นต้น หก มีจิตสงบมั่นคงไม่ฟุ้งซ่าน ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่กวัดแกว่งไปตามอารมณ์ต่างๆที่มากระทบ หากรักษาจิตให้สงบประณีตยิ่งขึ้น อันเป็นความสุขอย่างละเอียด ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจการงานใดก็ย่อมประสบความสำเร็จ ในบางครั้ง คนเราก็ควรจะฝึกอยู่อย่างสงบคนเดียวเสียบ้าง เพื่อที่จะได้รู้จักตัวเองให้ดีขึ้น คนส่วนมากชอบปล่อยให้เวลาล่วงไปอยู่กับคนอื่น บางคนพอว่างก็คิดแต่เรื่องพบปะสังสรรค์ โอกาสที่จะอยู่กับตัวเองจึงมีน้อย จึงทำให้รู้จักตัวเองน้อย ตราบใดที่คนเรายังไม่รู้จักตัวเอง ตราบนั้นก็จะหาความสงบสุขได้ยาก และอาจจะเข้าใจผู้อื่นไม่ได้ด้วย เพราะการอยู่อย่างสงบเป็นพื้นฐานแห่งการไม่เบียดเบียน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่างได้ดีในเรื่องนี้ พระองค์เสด็จไปสั่งสอนประชาชน เสด็จไปโปรดคนโน้นคนนี้มากมาย แต่พอได้โอกาสก็จะเสด็จกลับไปประทับในที่วิเวก หาความสงบสุขเป็นวิหารธรรมอยู่เสมอ บางทีการไม่ต้องพูดกับใครเพราะอยู่คนเดียวนั้น ก็เป็นการขจัดความฟุ้งซ่านได้ดี ทำให้จิตใจสงบได้ง่าย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงถึงที่มาของความสุข ว่าล้วนแต่เกิดจากการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติตามทำนองคลองธรรมทั้งสิ้น คำว่าสุขในที่นี้หมายถึง สุขทางร่างกายและทางจิตใจ ทางร่างกายนั้น คือร่างกายที่ไม่เจ็บไม่ไข้ได้ป่วยอะไร ปลอดภัยจากอันตรายทางกายทั้งปวง ส่วนความสุขทางจิตใจนั้น หมายถึงจิตใจที่ปลอดโปร่งจากสิ่งเศร้า เป็นจิตที่สงบ สะอาด สว่าง ความสุขทั้งสองอย่างนี้จะต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมหกประการคือ ข้อที่หนึ่ง ธัมมาราโม คือเป็นผู้ยินดีในธรรม ยินดีในความถูกต้อง ประพฤติสุจริต ความจริงที่ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนั้น บุคคลผู้ปฏิบัติธรรมะ หรือปฏิบัติถูกต้องอยู่เป็นประจำ สวรรค์ก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากประพฤติทุจริต จิตใจก็จะมีแต่ความทุกข์ นรกก็จะเกิดขึ้นแล้วในจิตใจ เมื่อคนเรารู้ว่าอะไรผิดก็จงอย่าทำ และที่สำคัญ จงอย่าเอาตนเองเข้าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าจะให้ถูกต้อง ต้องเอาตนเองเข้าไปเปรียบเทียบกับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ว่าตนนั้นได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนได้แล้วหรือยัง ตนจะได้รู้เองว่าได้เดินถูกทางแล้ว ก็จะทำให้เกิดความสบายอกสบายใจ นี่แหละ สวรรค์ที่เกิดขึ้นแล้ว ธรรมข้อนี้พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ว่าให้ละ ให้เว้นสิ่งที่เรียกว่าบาป แต่ให้ทำบุญหรือทำในสิ่งที่เป็นกุศล เมื่อตั้งจิตพิจารณาอยู่อย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้ยับยั้งการกระทำของตน ถ้าหากยังเป็นไปในทางที่ไม่ถูกต้อง แต่เมื่อเห็นว่าถูกต้องตามหลักคำสั่งสอนแล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป ข้อที่สอง ภาวนาราโม เป็นผู้ยินดีในการเจริญ คำว่าเจริญนี้ หมายถึงการทำให้งอกงาม ให้ยินดีในการเจริญสมถกรรมฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐาน บุคคลที่ยินดีอยู่ ก็ย่อมจะปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบของจิต เกิดความรู้เห็นสภาวะธรรมตามที่เป็นจริง ไม่หลงในรูป รส กลิ่น เสียง เพราะพิจารณาเห็นความจริงแล้วว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ในขณะที่จิตใจสงบนั้น ก็พลอยทำให้วาจาสงบและกายก็สงบไปด้วย มันเกี่ยวเนื่องกัน บุคคลที่มีจิตใจสงบ จะพูดก็สงบ จะทำก็สงบ ไม่พูดเบียดเบียนใคร จิตไม่เพลิดเพลินไปตามโลกธรรม ไม่ดิ้นรนไปตามลาภยศ หรือคำสรรเสริญเยินยอต่างๆ ข้อที่สาม ปหานาราโม ย่อมเป็นผู้ยินดีในการละ หมายถึงละเลิก งดเว้นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าตนเห็นว่าผิดศีล ผิดธรรม ผิดขนบธรรมเนียม ก็ละเลยไม่ปฏิบัติ บางคนทำความดี แต่พร้อมกันนั้นก็ไม่ได้ละเลิกความชั่ว ความชั่วก็มี ความดีก็ทำคละเคล้ากันไป เช่นนี้จะได้ชื่อว่าเป็นคนดีแท้ไม่ได้ ต้องทำแต่ความดี ความชั่วต้องไม่ทำ จึงจะมีความสุขกายสบายใจ และเป็นไปเพื่อความสิ้นกิเลสด้วยกัน ข้อที่สี่ ปวิเวการาโม เป็นผู้ยินดีในวิเวก หมายความว่า ยินดีในความสงบสงัด คือการที่ไม่ไปจุ้นจ้านในที่ที่ไม่สมควร ระมัดระวังกิริยามารยาทต่อผู้อื่น ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ไปในสถานที่ที่ไม่ควรไป ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นโอกาสให้ได้ปฏิบัติธรรมที่ละเอียดละออยิ่งขึ้น ลองเจริญกรรมฐานให้เป็นประจำ จิตใจก็จะสงบเป็นจิตวิเวกไม่ฟุ้งซ่าน ข้อที่ห้า อัพยาปัชชาราโม เป็นผู้ยินดีในความไม่เบียดเบียน การจะทำอะไรจะพูดอะไร แม้ความคิดก็อย่าให้เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนใคร ไม่มุ่งเน้นที่จะให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือได้รับอันตราย ความคิดแบบนี้มักจะเกิดขึ้นแก่บุคคลที่มีความโกรธ การที่พระองค์สอนให้ยินดีในการไม่ปฏิบัติเบียดเบียนนั้น หมายความว่า ทรงสอนให้เจริญเมตตา ให้คิดว่าเรารักสุข เกลียดทุกข์ฉันใด คนอื่นหรือสัตว์อื่น ก็รักสุขและเกลียดทุกข์ฉันนั้น แผ่เมตตาให้บุคคลนั้นๆ สัตว์นั้นๆ ให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าทุกข์กายทุกข์ใจ อย่าได้มีเวรมีภัยซึ่งกันและกัน เมื่อมีเมตตาอย่างนี้ ก็ชื่อว่ายินดีในความไม่ประมาทแล้ว หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข อีกทั้งยังเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งปวง เทวดายังปกปักรักษา ผิวพรรณหน้าตาผ่องใส จะเจริญสมาธิ จิตก็ตั้งมั่นได้เร็ว มีความสุขกายสุขใจทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า ข้อที่หก นิปปปัญจาราโม เป็นผู้ยินดีในธรรมที่ไม่มีเครื่องเนิ่นช้า คือพระนิพพาน หมายความว่า ให้ยินดีในพระนิพพาน คนที่ยังมีโลภะโทสะโมหะ ความถือตัวหรือมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ ก็ต้องชักช้า ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ ไม่มีทางที่จะถึงที่สุด ไม่สามารถจะพ้นจากทุกข์ได้ นี่แหละ ท่านจึงเรียกว่าธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้า ทำให้ชักช้าอยู่ในการหมุนเวียนนี้ เป็นอันว่า ผู้ที่ต้องการมีความสุข ต้องมีความยินดีในพระนิพพาน เมื่อยินดีก็ย่อมปฏิบัติตามทางที่จะให้ถึงพระนิพพาน อันได้แก่อริยมรรคมีองค์แปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น ธรรมในหมู่มนุษย์นั้นคือโลกธรรม เป็นธรรมที่ประจำกับโลก ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน และไม่มีใครในโลกนี้ที่จะพบแต่ความสมหวังตลอดชีวิต พึงทำใจให้เป็นกลาง ว่ามีคนนินทาก็ต้องมีคนสรรเสริญ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศก็ต้องเสื่อมยศ นั่นคือโลกธรรม เป็นธรรมดาของโลกนี้ เมื่อไม่สมปรารถนาจะได้ไม่ต้องรำพึงรำพันถึงความไม่สมหวังทั้งปวง บุคคลผู้มีจิตไม่หวั่นไหว ไม่ยุบลงหรือฟูขึ้นตามอารมณ์ มั่นคงและหนักแน่น ต้องฉลาดพอจึงจะป้องกันได้ อารมณ์ทั้งแปดคือมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขทุกข์ เป็นคติแห่งสังขารธรรมดา มีเกิดขึ้นก็ย่อมมีดับไป สมบัติต่างๆเป็นของสำหรับไว้ใช้เพียงเท่านั้น อย่าให้ของสำหรับใช้อยู่เหนือเรา ให้ตนอยู่เหนือลาภยศสรรเสริญ เหมือนอย่างคนที่อยู่เหนือหลังช้าง คนเราเมื่อมีลาภก็เสื่อมลาภ มีสรรเสริญก็มีนินทา ปากมนุษย์จะดีแสนดีเขาก็ติ จะชั่วแสนชั่วเขาก็ชม พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐยังมีคนนินทาว่าร้าย ปุถุชนอย่างเราจะรอดพ้นได้อย่างไร คิดเสียว่าเขาจะติก็ช่าง จะชมก็ช่าง เราไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน ก่อนทำเราคิดดีแล้ว จะอย่างไรก็ช่างเขา บุญเราทำกรรมเราไม่สร้าง สงบกาย สงบวาจา สงบใจ จะต้องไปกังวลทำไมไม่มีประโยชน์ จงสำรวมอินทรีย์ทั้งหก เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้ถูกต้องในสิ่งที่ถูกต้องกาย ใจได้รู้จักธรรมต่างๆ ก็ให้มีสติระลึกรู้ทัน เช่น รู้ประมาณในการบริโภค จากกลืนอาหารเพื่อเล่นเพื่อมัวเมา ก็เปลี่ยนเป็นกลืนเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ เพื่ออนุเคราะห์แก่พรหมจรรย์เท่านั้น จะรับประทานอาหารให้พอ ให้อยู่ได้ตามสบาย ไม่มากจนอึดอัด และไม่รับประทานอาหารจนน้อยเกินไป จนทำให้รู้สึกหิวหรืออิดโรย ประกอบความเพียรอยู่เป็นนิจ โดยการตื่นอยู่เพื่อชำระจิตใจ ไม่เห็นแก่นอนจนมากเกินไป ไม่ประกอบสุขในการนอนหลับ มีสติสัมปชัญญะนึกถึงสิ่งที่จะทำ จะพูดได้ ไม่หลงลืม รู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังทำ กำลังพูดหรือกำลังคิดอะไร เมื่อปฏิบัติได้ตามนี้แล้ว ย่อมรู้สึกปิติเหมือนคนเป็นโรคได้หายจากโรค คนเป็นหนี้ได้พ้นจากหนี้ ในทางพระพุทธศาสนามิได้สรรเสริญผู้นิ่งเพียงเพราะไม่พูดเท่านั้น แต่จำแนกเอาไว้เป็นสองประเภทคือ นิ่งเพราะรู้เท่าทัน และนิ่งเพราะไม่รู้อะไรเลย การนิ่งเพราะไม่รู้อะไรนั้นไม่ถูกในทางพระพุทธศาสนา แต่ความนิ่งเพราะรู้เท่าทันด้วยปัญญา เป็นความนิ่งที่พึงประสงค์ บางคนไม่สนใจในการสดับรับฟัง เมื่อไปที่ใด ใครจะพูดจะจาอะไรก็จำต้องนิ่ง เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่บางคนนิ่งได้ทั้งๆที่มีความรู้เท่าทัน ไม่ว่าจะมีคนนินทาว่าร้ายก็สู้ทนนิ่งได้ ทั้งที่มีความรู้พอที่จะโต้เถียงได้ หรือถ้าสู้กันจริงๆก็คงชนะ แต่ก็ยังสู้อุตส่าห์นิ่งไว้ อย่างนี้เรียกว่านิ่งอย่างฉลาด การวางตนวางตัวนั้นมีลักษณะต่างกัน มีตั้งแต่ชั้นต่ำ ชั้นกลาง ชั้นสูง ระดับต่ำนั้นเรียกว่า หานะภาคิยะ ปฏิบัติแล้วขาดทุน เช่น แต่เดิมเป็นผู้ที่ไม่รู้จักกับใครมากนัก แต่พอครั้งนี้มีโอกาสได้รู้จักผู้คนมากขึ้น กิเลสกลับเพิ่มมากขึ้น เกิดการยึดมั่นถือมั่นเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากได้ อยากมี อยากเป็น อย่างนี้เรียกว่าขาดทุน ทิฏฐิภาคิยะ หมายความว่า ปฏิบัติเสมอตัว ชั่วดังเดิมหรือดีเท่าเดิม เช่น เคยประพฤติปฏิบัติอย่างไรก็เท่าเดิม ต่อให้เข้าวัดฟังธรรมมาแล้ว เคยเมาก็เมาอย่างเดิม เพียงเปลี่ยนสถานที่ออกฤทธิ์ออกเดชก็เท่านั้น วิเศษภาคิยะ คือการปฏิบัติก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ เช่น แต่เดิมไม่เคยรักษาศีลก็เข้าวัดฟังธรรม จนกระทั่งสมาทานได้เป็นนิจ หรือแต่ก่อนเป็นผู้ที่เพื่อนฝูงคนรอบข้างพากันเบื่อหน่ายไม่มีใครคบ แต่พอได้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็มีความดีเกิดขึ้น ทำให้กลายเป็นคนที่น่าคบ น่าเข้าใกล้ เป็นต้น นิพเพทภาคิยะ คือการปฏิบัติชนิดที่สามารถหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงได้ และต้องอาศัยความมีสัจจะอธิษฐาน และปณิธาน รวมถึงความเพียร เพื่อขัดเกลากิเลสทีละเล็กทีละน้อยจนเป็นผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเห็นผลเร็วหรือช้าก็สำเร็จ ข้อนี้เตือนใจได้ว่า ช้าหรือเร็วไม่สำคัญ สำคัญอยู่แต่ว่าตั้งมั่นในการปฏิบัติจริงหรือไม่ นี่เป็นการปฏิบัติที่ก้าวหน้า มีกำไรเกิดขึ้นทุกทีทุกที พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้ชั่งโลกเป็นสองด้าน คือข้างนอกและข้างใน ถ้าเราดูให้เห็นและรู้เท่าทันโลก เมื่อมีเหตุการณ์มากระทบ เราระลึกรู้ถึงสาเหตุว่าเกิดเพราะอะไร ยับยั้งชั่งใจได้ รู้ทันสภาพนั้นๆด้วยปัญญาที่ประกอบด้วยเหตุผล เป็นภาวะนิ่งเพื่อชัยชนะ ทำให้เป็นคนรู้แจ้งยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ก็จะกลายเป็นเรื่องบางเบา ปราศจากการบาดหมางใหญ่โต เป็นความสะดวก สงบนิ่ง ที่อยู่ในข้อปฏิบัติแห่งนิพเพธภาคิยะ ท่านผู้ไม่ยินดีต่อความสุข อำนาจ ยศ ทรัพย์สิน หรือชื่อเสียง และไม่ให้สิ่งเหล่านี้ครอบงำจิตใจ การอดทนต่อสิ่งน่าพอใจนี้ คนมีใจเข้มแข็งเท่านั้นจึงจะทำได้ เพราะมีสติปัญญารุ่งเรือง ทำใจให้อยู่ในอุเบกขาญาณได้ ช่างน่านับถือยิ่งนัก ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ คิดสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สมหวังดังความปรารถนาทุกประการเทอญ